กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาท่านผู้ชมเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เรียนเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เรียนนี่เพิ่นฝันเห็น ผู้ชายสองคน อุ้มพระ สีเหลืองทองแตกแสงมาบๆเลยครับท่านผู้ชม แตกแสงคักกว่าเก่ากว่า เดือนก่อนๆที่ฝันเห็นพระ ก่อนสิมีโชคถือเลข3งวดซ้อนเนาะครับเนาะ กระทิงช่วงไปโดนเติบครับ มาฝันเมื่อคืนวันพระใหญ่นี่ครับ วันเข้าพรรษานี่เนาะครับเนาะ เป็นตัวเลข บ้านเลขที่แม่เรียนครับเพราะว่า ผู้ชายอุ้มพระเข้าไปไว้ในบ้านครับ ฝันว่าได้ไปใส่หมองใส่นั่นใส่นี่ได้กินปลาได้กินปิ้งปลาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกับแม่เรียนว่าเลขบ้านเลขที่แม่เรียน3ตัวเด็ดๆสิเป็นตัวใดครับท่านผู้ชม ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยโค้งสุดท้ายท้ายสุดวันที่15เนาะคุณแม่เนาะมื้อนี้
เออ
มื้ออื่นก็ เป็นมื้อโชคใหญ่เนาะแม่เรียนเนาะ
เออเออ
ครับผมอันฝันอยู่บ่คุณแม่ฝันอยู่บ่ครับโค้งสุดท้ายนี่
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณแม่
โอ้ยฝันอยู่ห้องฝันว่าไปอันนั้น ตึกปลาใส่หม้องนั่นล่ะฝันว่าใส่หม้อง
ไปใส่หม้อง
ไปใส่หม้องไปตึกปลาน่ะ
ครับ
แต่ว่าในหม้องน่ะก็ได้ตั้งแต่ปลาขาวหลายหลาย
ครับ
ได้ปลาเนี่ย
ครับ
ได้ปลาหลายคัก
ครับ
พากันเอามาย่างมาจีกิน
โอ้มาย่างเมื่อกี้
แล้ว แซ่วเออมันได้หลายคักเนี่ยว่าปลา
ครับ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 
ได้ปลาหลายพากันมาย่างกิน
ครับ
ย่าง ย่างกินแล้วพากันกินอิ่มแล้วก็พากันมา เข้ามาในบ้านแล้วเข้ามาอันนี้มี ผู้เฒ่าผู้หนึ่งคนถือพระมาถือพระมาให้
ครับ
มันก็บอกว่าอันนี้อ้าวนี่ก็เอามาให้ฉันนะสิเพิ่นก็บ่ว่าได้เฮ้อนี่เพิ่นว่า เอาพระเพิ่นว่าเพิ่นเอาพระมาให้เฮ้อนี่เอาพระเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเลยถือเข้ามาถือเข้ามาไว้
ครับ
เอามาปรุงปรุงโอ้ยเป็นแสงออกแตกแสงออกเป็นสีทอง
อืม
แต่ตามว่าทองแล้วมันแตกแสงออกทั้งสีทองสีเงิน
ครับ
เป็นแสง แตกซ่าออกอยู่ข้างในอันนี้ใน้กระจกมันน่ะเพิ่น
โอ
เอากระจกอันนี้ไว้
ครับ เที่ยวก่อนๆเที่ยวก่อนๆรอบก่อนๆนั่นหว่างเดือนที่แล้วคุณแม่เรียนก็ฝันเห็นพระบ่แม่นบ่ครับ
งามคักงามเลย แม่น อ้าปฏิพันธ์คักอันแม่ดูพัน โอ้งามคักงามแน่กันยังวะ
อืมแตกแสงออกแบบเก่าบ่ครับ
โมมันหายกว่าเก่าแล้ว ตัวจุดก้อนน่ะมันเป็นสีทองก็คือได้แบบนี้เป็นสีเงินพร้อมแล้วมันแตกแสงออกมาในอันนี้
คักกว่าเก่า ครับ
แตกแสงออกมาในอันนี้กระจกสะท้อนกระจกเพิ่นเอาอันนี้ไว้เอา ครอบไว้
อืมครับๆๆใส่กรอบไว้เนาะ
โอ้ เออ
อืม กระจกแบบเพิ่นใส่กรอบนั่นบ่
เออกระจกแบบเพิ่นใส่กรอบแล้วงามคักงามแน่ก็ยังว่า
ครับ
โอ้ยพระจังได๋จะค่อยงามคักงามแน่เพิ่นว่า
อืมครับๆๆๆๆแม่เรียน จั่งใดอีกครับบาดนี้
มันก็ฝันเท่านั้นแล้ว
โอ้ โอ้เนี่ยๆๆไก่ขันขอโทษขออภัยครับอันแม่เรียน แม่เรียนฝันอยู่ไสนี่ครับนี่ๆแม่เรียนฝันอยู่ไสครับนี่
ฝันอยู่บ้าน
กรุงเทพบ่ครับ
แม่น
อยู่กรุงเทพ บ้านเลขที่เท่าไรล่ะครับนี่
อยู่กรุงเทพนั่นล่ะแต่ว่าฝันว่าอันนี้เมื่อบ้านฝันว่าอยู่บ้าน
โอ้ฝันอยู่กรุงเทพแต่ว่าฝันว่าอันพระนั่นอยู่ในบ้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
เออ
อืม บ้านเลขที่เท่าไรแม่บ้านเลขที่คุณแม่ที่พระเข้าไปอยู่นั่นแหม
289บ่
289โอ้ ครับๆๆๆ289เนาะ
289
ครับผม อืมอาจสิมาบ้านเลขที่ของคุณแม่เรียนก็ได้ครับเนาะ
แม่น
อืม อันแล้วก็
แต่ว่า 82 8228กับ40นั่นอย่าหลงเด้อกับของปู่แล้วให้
ครับๆๆ ตัวเลขของหลวงปู่บ่
แม่น แต่ของเลขของอันนี้อันก็ที่นี่คือกันนั่นล่ะกับกัน
โอ้
มัน 482บ่
เลข ครับๆ
กับของบ้านกับของอันนั้นเลขทะเบียนรถนั่น
ทะ ทะเบียนรถ 5140
แล้ว 140
ตัวนั้นทะเบียนรถเนาะ
แม่น
แต่แม่เรียนมาฝันล่าสุดนี่ฝันเห็นพระอยู่ในบ้าน
โอ้ยคักแห้งฝันเห็นพระก็ยังว่า
บ้านเลขที่
เพิ่นบ่ได้บอกเป็นดอกฝันเห็นพระเพิ่นเอาพระมาให้กับได้กินปลา
ครับ
ไปกินปลาได้ปลาพากันกินกันว่าซั่น
บ่ได้ไปเอานำปลาบ่แม่เรียน
ปลาก็บ่ฮู้แล้วล่ะ
ปลาก็ 8แล้วครับปลาก็8
แปลจังได
<chuckles>
ปลาก็แปดแล้ว
แต่ก็ แต่ให้ FC เพิ่นแปลเนาะคุณแม่เนาะ
แปดนะ เออบ่ฮู้แล้วตัวนั้นนั่นฝันก็เว้าไปตามฝันเนาะ
ให้ FC เพิ่นแปลเอา ครับๆๆ
หามันถือ
ครับอืม หามีโชคเนาะคุณแม่เนาะ
เออหามีโชคมีลาภ
แต่ปกตินี่ฝันเห็นพระสงฆ์องค์เขาเจ้านี่แตกแสงมาบๆคือเที่ยวก่อนก็ถือว่ามีโชคเนาะแม่เรียนเนาะ
แม่น
อืม
นั่นแล้วหาเนี่ยมันมีโชคว่ะ
แต่เที่ยวนี่แตกคักกว่าเก่าบ่
โอ้แตกเป็นแสงออกเลยแล้ว
โอ้ครับๆๆๆ
ว่า เออ มาตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งละเขาแท้ละเลข
โอ้ครับๆๆเนาะ ผีนาฝันเกี่ยวบ่ครับคุณแม่เรียน
เออปีหน้าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่น ฝันเทื่อนี้เพิ่นบ่ได้มาฝันว่ามีคนเอามาให้
โอ้ ครับ
มีคนเอามาให้อันนี้บ่คักซ้ำดอกเบิ่งบ่คักซ้ำเพิ่นเอามาวางให้โอ้ย ตอนสิแจ้งซ้ำได้ฝันนั่น
เพิ่นเอาหยังมาวางคุณแม่
เอาพระนั่นล่ะเพิ่นเอาพระนั่นล่ะมาวางไว้ให้แตกแสงผ้าภาพออกเพิ่นว่าเอาพระมาให้เพิ่นว่า
อัน
เพิ่นเอามาให้เพิ่นก็ย่างไปเลย
เอามาให้จักคนครับแม่เรียน เอาพระมาให้นั่น
เพิ่นเอาพระมาให้น่ะเพิ่นย่างมาสองคน
ย่างมาสองคน
เออ
ผู้หญิงผู้ชายรู้บ่ครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายล่ะเพิ่นย่างมานั่น
โอ้ยพระก็เก้าแล้วครับตามที่ FC เพิ่นแสดงความคิดเห็นมานี่พระเป็นเก้าเพิ่นว่า ผู้ชายสองคนผู้ชายกับแม่หญิงก็สองกับ
ใช่กับผู้หญิงมาเฮาก็ว่า
อืม
ฝันเห็นพระมันบ่แม่นสิ8เดี๋ยวบ่เฮาว่า82คือเลขอันนั้นบ่ 482บ่เฮาว่า
บ่แม่น บ่แม่นครับพระเพิ่นเป็นเก้า FC เพิ่นว่าเป็นเก้า
2 4 9 2ไปบ่ แล้วแต่เพิ่นสิตีเอาในฝันเห็นแต่พระเนาะเพิ่นบ่ได้มาบอกเลข
อืม ครับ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 
เออนี่
ครับแม่เรียนโอ้ แตกแสงคัก
แต่เพิ่นเอาพระมาให้
แตกแสงคักกว่าเก่าบ่
โอ้ยพระงามคักแต่ว่า
โอ้สร้างเป็นแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ฮะ
แตกแสงคักกว่าเก่าบ่
เออ
โอ
มัน้ก็
ครับครับ
คักกว่าเก่าก็ยังว่าโอ้ตื่นขึ้นยังเสียดายอยู่โอ้ยคือบ่เป็นความจริงเลยเนาะว่าคือมางามคักงามแน่แต่ว่า
อืมสิมีโชคใหญ่ตินี่ครับ
โอ้ยจะได้เด้อว่าฮะ
สิมีโชคแล้วล่ะแม่เรียนเนาะ
เออ
ครับครับครับ ผู้ชายสองคนพระก็เก้า2992แล้วคุณแม่ <laughs>
เออใช่กับผู้หญิงมา
ครับ ปลาก็แปดเนาะ
เออ
289ก็คืออยู่ได้เข้ากับบ้านเลขที่เนาะ
เออ
อืมครับครับครับแม่เรียนครับผม
ให้เพิ่นตีเอา
ครับผมแม่นแม่นอยู่ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุ
ครับผมครับผม อันแม่เรียนอันผีอยู่กรุงเทพฝันเกี่ยวบ่ครับเจ้าที่เจ้าทาง
บ่บ่บ่มามื้อเดียวมีจริงๆเลย
อืมมามื้อเดียวมาบอกเลขแล้วก็มิดเนาะ
เออ
อืมครับครับ
มาบอกปีอัน82มีจริงๆเลย
ครับครับมาบอก482โอ้สแต่ เจ้าที่อยู่กรุงเทพมาบอก482เนาะ
เออ
แล้วก็ฝันเห็นรถเอื้อยเนาะขี่มอไซค์รถเอื้อยเนาะ
แม่น5140นั่น
ทะเบียนรถน่ะเนาะ
แม่น
อืมครับแม่เรียนเพิ่นก็ฝัน ว่าเอื้อยมาขี่รถมอไซค์เอื้อยตายไปแล้วมาขี่มอไซค์ทะเบียน5140เนาะแม่เรียนเนาะ โอ
เออ้
ครับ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  แต่ผีหน้ามิดเนาะคุณแม่เนาะ
นี่
อืมครับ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 เอาตัวนี้แล้วครับซั่นน่ะเอาตัวบ้านเลขที่นี่ติเนาะครับเนาะ แม่เรียน
จ้าจ้า
ครับ โอ้ยขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับมีหยังอีกอยู่บ่ครับคุณแม่เรียน
เออ บ่มีเท่านั้นล่ะลูก
โอ้ยครับยามใดล่ะสิกลับครับนี่คุณแม่
คนละสิ้นเดือนพุ่นล่ะ
โอ้กลับสิ้นเดือนเนาะครับเนาะ ครับครับครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิไปเยี่ยมไปหาคือเก่าเนาะแม่เรียนเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับครับขอบคุณครับแม่เรียนขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ สิจดตัวเลขของแม่เรียนไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้มีของดีมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เรียนเนาะครับเนาะตามเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม ฝันว่าผู้ชายเอาพระมาให้สองคนครับอุ้มพระองค์สีเหลืองทองแตกแสงมาบๆคักกว่าเก่าครับคักกว่าเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ บ้านเลขที่ต้องเรียนบ้านเลขที่ล่ะครับเพิ่นว่า289 289บ้านเลขที่ของแม่เรียนเนาะครับเนาะ แล้วก็ ฝันว่าเอื้อยมาขึ้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ มาขึ้นขับรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถเป็น5140 5140ผีหน้ามาบอก 40ก็เข้ากันกับบ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ผีอยู่กรุงเทพครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่กรุงเทพ ที่ปกปักคุ้มครองแม่เลียนนี่มาบอกเลข ตรงๆจังๆเพิ่นว่า482 482เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับวันที่16เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ75นี่เป็นอายุเอื้อยเด้อครับท่านผู้ชมอายุของเอื้อยที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ฝันล่าสุดนี่ฝันเห็นพระ280ตัวนี้แหละครับผม เอ้ยขอโทษขออภัยครับ289 289ครับเป็นบ้านเลขที่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขของแม่เลียนไผมากระจัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ